ชาวราศีธนูนะครับ ดวงในจังหวะปี 2566 นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับ ดาวใหญ่ย้ายถึง 4 ดวงนะครับ 4 ดวงนะครับ ทั้งดาวเสาร์นะครับมฤตยูนะครับ ดาวพฤหัสแล้วก็ราหูนะครับ ขยับทุกดวงส่งผลแน่นอนนะครับ อยากรู้ดวงตัวเองแบบลึกๆชัดๆจริงๆ ให้เอาไปวางแผนได้ก่อนนะ ติดต่อจากทางแชทนะครับ หรือทางเพจอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับ เพราะว่าในการดูแบบส่วนตัวนะครับ อาจารย์จะบอกดวงแบบล่วงหน้าไปก่อนเลยนะ3 เดือน 6 เดือน 12 เดือนนะครับ ให้เอาวางแผนได้แบบละเอียดเลยนะครับทุกคน เพราะทำไมครับ แต่ละคนมีพื้นฐานดวงที่ไม่เหมือนกัน ต่อให้จะลัคนาหรือว่าราศีเดียวกันก็ตาม และในการดูของอาจารย์นะครับ ไม่มีขายของวัตถุมงคล และไม่มีพิธีกรรม เน้นดวงเป็นหลักเพราะว่าดวงเราสำคัญที่สุดนะครับจำไว้นะทุกคนนะ ดวงตัวเองสำคัญที่สุดคือต้องมารู้ก่อนนะครับ ก็ถ้ารู้ก่อนแล้วมันตั้งรับแล้วแก้ไขได้ มันก็ไม่เกิดเรื่องไม่ดีจริงไหมนะครับ ดีกว่าไหมล่ะแบบนี้ ถ้าเกิดมันจะเกิดเรื่องดีเรารู้ทันแล้วเราก็วิ่งให้มันเร็วขึ้น หรือว่ามุ่งใส่ให้มันดีขึ้นจริงไหมครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ จังหวะเอาตอนนี้นะ ดาวนะครับ เสาร์ที่กำลังขยับแล้วกันนะ ขยับก่อนอันดับแรกนะครับ ดาวเสาร์นะครับ จะขยับนะครับ ไปสู่ตำแหน่งที่ทำไม อาจารย์มองว่านะ หลังจากนี้นะครับ ชาวราศีธนูนะ มีโอกาสในการเดินทางมากขึ้น ติดต่อเจรจาหรือว่าพบเจอผู้คนมากขึ้น ถ้าพูดถึงแบบนี้นะ แสดงว่าอะไรในการทำงานกิจการค้าขายหรืออะไรต่างๆ เนี่ย คือมีโอกาสในการที่เงินจะหมุนมากขึ้น หมุนดีขึ้น และมีโอกาสในการหาเงินได้ก้อนใหญ่มากขึ้น ชัดเจน ดีไหมครับ เงินก้อนใหญ่ดีไหมดีไหมนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จังหวะของดาวมฤตยูเนี่ยนะครับ ขยับไปสู่จุดของตำแหน่งของอริ ก็ทำไมครับ ต้องวางแผนนิดนึงนะ เพราะว่ามฤตยูมันโดดเด่นเรื่องการวางแผนงาน ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจมฤตยูไม่โดดเด่น แสดงว่าอะไรครับ งานเราจะวางแผนไม่ได้ ระบบอะไรที่เราวางไว้อะมีโอกาสมีปัญหา ต้องแก้ไข ใช้คำนี้นะ ถามว่าดีหรือเสีย อันเนี้ยก็พิจารณาดูแล้วกันนะคะว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงนะ ถ้ามีโอกาสนะครับ มาคุยแบบส่วนตัวนิดนึง คราวนี้นะครับ ในจังหวะของดาวพฤหัสขยับไปจุดนะครับ เขาเรียกว่าจุดเนี้ยก็ไม่ได้ว่าแย่นะครับ แต่มีโอกาสถามว่ามีโอกาสที่ตัวเองคิดในการจะเริ่มอะไรใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ หรือว่า ขยับขยายอะไรใหม่ๆ หรือเราเองเนี่ยมีความอยากเขาเรียกว่าอยากได้สิ่งของอะไรบางอย่างเพิ่มเติมที่มากขึ้น สำหรับตัวเองนะคะผม คราวนี้ในจังหวะของดาวราหูนะคะ ที่จะขยับปลายปีช่วงเดือนตุลานะครับ ราหูขยับตรงนี้อาจารย์มองว่านะครับ ตรงนี้จุดตรงนี้ต้องระวังตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจนะ คือต้องระมัดระวังรอบคอบเรื่องของงาน เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ถ้าเกิดว่าช่วงต้นปีนะ อยากทำนู่นทำนี่แล้วทำไมไม่พิจารณานะครับ แล้วไม่ศึกษาให้ดีก่อน มีโอกาสโป๊ะแตก ปลายปีแน่นอนชัดเจน เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าจังหวะราหูเนี่ยนะครับ จะขยับเขาเรียกว่าขยับเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครดูแลดีนะ ตั้งแต่ตอนแรกๆกันนะ สัญญาทุกอย่างชัดเจน อะไรตกลงเจรจาได้หมดเลย อันนี้จะกลายเป็นดีมากแล้วเห็นผลชัด แล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่น่าจะโดนหรอก ไม่น่าจะหลอกก็หรอกอันนี้โดนแน่ <laughs> นึกออกไหม คืออันเนี้ยนะ ถ้าคุณรู้ก่อนแล้วอ่ะ มันดีกว่าไหมครับ จริงไหม มันทำให้เราทำไม เราเนี้ยแก้ไขปัญหาได้ดีกว่า เราเนี่ยรู้ก่อนแล้วมันระวังรอบคอบให้มากขึ้น แค่นี้มันอุดเงินคุณไปเท่าไหร่แล้ว จริงไหม ถ้าคุณไม่โดนหลอกโดนโกงอ่ะ เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอ่ะ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นนะครับ เอาแบบลึกๆละเอียดละเอียด อายุรอบนี้เป็นยังไง แต่ละเดือนเป็นยังไงนะ มาเช็คแบบส่วนตัวนิดนึง เราทุกอย่างชัดเจนมากกว่านี้ เพราะว่าอันนี้อาจารย์ก็บอกคร่าวๆ ก็ต้องว่ากันตามตำแหน่งดาวนะทุกคนนะนึกออกไหม ต้องว่ากันตามตำแหน่งดาวว่าเขาไปอยู่จุดนี้มันคือยังไงยังไง แต่ที่อาจารย์บอกว่าแต่ละคนน่ะไอ้ดาวพวกนี้นะครับ อยู่ในพื้นฐานดวงอ่ะ ก็ไม่เหมือนกันอีกนึกออกไหมอยู่ตำแหน่งไหน แล้วมันมีดาวข้างในอีก โอ้โห ดวงแบบโหราศาสตร์ชั้นสูงนะครับ มันละเอียดละเอียดมาก ละเอียดมากกว่าที่คุณคิดอยู่ เขาเรียกว่าละเอียดมากกว่าที่คุณเคยรู้จัก ใช้คำนี้นะ แล้วมีโอกาสนะครับมาคุยกันสดๆกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ